Good morning นะครับ จันทร์ที่ 5 ธันวาคม 2565 ครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วทุกเช้านะเมื่อวานนี้หลังจากช่วงค่ำก็มีEP เฉพาะกิจไปเรื่องของกาเบรียลเจซุสนะครับ เช้านี้ก็มาเป็นสรุปเรื่องของฟุตบอลโลก รอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อคืนนี้ 2 คู่นะครับ ก็เป็น คู่ของขวัญใจมหาชนทั้ง 2 คู่ คู่แรกก็เป็นฝรั่งเศสครับ นักเตะเดอะเบลอตาไก่นะ ที่กำลังไล่ล่าแชมป์โลกสมัยที่ 3 เมื่อคืนพบกับทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งครับ ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับโปแลนด์นะ ก็ดูทั้งชื่อชั้นดูตัวผู้เล่นแล้วเนี่ย ก็ถือว่าฝรั่งเศส ต้องใช้คำว่าไล่ขย่มนะไล่ขย่มอยู่ข้างเดียวช่วงครึ่งแรกนะครับ แต่มีช่วงปลายๆครึ่งแรกแหละที่โปแลนด์มีโอกาสที่จะ ยิงนำนะโอ้จังหวะนั้น ยิงติดอุตลุดและติดฮูโกยูริสติดวารานนะครับ แล้วอีกแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะก็เป็น โปแลนด์ เสียประตูให้กับชิลูเฉยเลย ลูกนั้น แท็บ หักมุมแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายแบบลูกที่เราคุ้นตานะสำหรับโอลิเวอร์ชิลูยิงใส่เพื่อนเก่าวอเชดดี้นะครับเมื่อวานเชดดี้ถือว่าทำผลงานได้ดีนะเซฟอุตลุดนะครับเมื่อวานแต่ว่าลูกที่โดนแต่ละลูกทั้ง 3 ลูกเนี่ย มันบ่ไหวจริงๆ โดยเฉพาะลูกนาทีที่ 74 และ 90+1 ของ เอ็มบัปเป้โอ้โห นะอาร์เจนตินามีเมสซี่ครับฝรั่งเศสมีเอ็มบัปเป้ โอ้โหเมื่อวานนี้ 2 ลูกที่ ยิงสุดสวยทั้ง 2 ลูกเลยนะนอกจากยิงแรงยิงคมแล้วต้องชมว่ายิงแบบฉลาดนะก็โอ้โหหรือว่าปีนี้จะเป็นปีของเขาอีกมันก็ต้องถาม อังกฤษถามบราซิลถามอาร์เจนตินาก่อนนะครับแต่ว่าด้วยฟอร์มขนาดนี้นะแล้วก็รูปเกม รูปแบบการเล่นเป็นทีมของฝรั่งเศสก็ทำให้ ถือว่าโอกาสจะเข้าชิงชนะเลิศ สูงมากเพราะอะไรเดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่ดึกครับขวัญใจมหาชนนะนักเตะสิงโตคำรามครับทีมชาติอังกฤษก็ลงพบกับเซเนกัลนะทีมแกร่งจากแอฟริกานะครับที่อังกฤษเองเนี่ยแมตช์สุดท้ายก็ค่อนข้างโชว์ฟอร์มดีนะแล้วก็วันนี้ก็เป็นที่จับตามองครับว่า 11 คนแรก จะเป็นไปตามที่สื่อคาดไหมจะมีการเปลี่ยนตัวไหมก็ตกลงจริงๆนะฮะจริงๆเมื่อวานนี้อังกฤษมาในระบบ 4-3-3 ครับก็มีจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตู ลุคชอครับแบ็กซ้ายลุคชอเนี่ยมาเล่นทีมชาติครั้งนี้ผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหเขาเป็นนักเตะที่ พลังไม่หมดนะเมื่อวานนี้มันขึ้นสุดลงสุดตลอดอ่ะเกือบจบจนจบเกมอ่ะนะลุคชอพี่เบิ้มของแมนยูนะฮะก็ถือว่าฟอร์มกำลังเข้าเลยนะ คู่เซนเตอร์ก็เป็นจอห์นสโตนกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับแล้วก็ทางขวาเป็นคลายวอลเกอร์ นะทางขวาเป็นคลายวอลเกอร์ คู่กลางเนี่ยเป็นดีแคนไลท์แล้วก็จูดเบลลิงแฮม ถอดเมสันเมาส์ออกแล้วก็ใส่จอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับพี่เฮนโดของเราลงมาคลุมนะจังหวะลูกบอลในแดนกลาง ฟากหน้าเนี่ยฟิลโฟเดนลงมาแทนลาฮิมซีลินเลยแล้วก็ทางขวาเป็นบูกาโยซาก้า แฮร์รี่เคนเป็นหน้าเป้านะครับเมื่อวานนี้เปิดเกมมาก็อย่างที่บอกครับเซเนกัลเหมือนกับ เนาะด้วยชื่อชั้นด้วยตัวผู้เล่นอะไรพวกนี้ สู้ไม่ได้ต้องใช้คำว่าสู้ไม่ได้นะอังกฤษ ช่วงแรกเนี่ยก็จะป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเซเนกัลก็ทำเกมมาไม่ค่อยมีอะไรหวาดเสียวอะไรเท่าไหร่มีจังหวะที่ แม็กควาย นะครับจ่ายพลาดแล้วก็ถูกยิงก็ติดนะแล้วก็จังหวะบูกาโยซาก้า จ่ายบอลพลาดก็ถูกยิงแล้วก็ติดพิกฟอร์ดเท่านั้นเองหลังจากนั้นเนี่ยอังกฤษสวนมาตูมเดียวนาทีที่39ครับ <laughs> ต้องใช้คำว่าตูมเดียวจริงๆนะในที่39หลุดไปทางซ้ายครับแฮร์รี่เคนผ่านไปให้จูดเบอร์ลิงแฮมนะฮะแล้วก็หักเข้ามา จอร์แดนแฮนสันยิงโล่งๆอย่างง่ายเลยนาทีที่38นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ในช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกเนี่ยยูรูก็หลุดเข้าไปฟิลโฟเดนเปิดมาให้แฮร์รี่เคนยิงเข้าไปนำ 2-0 เหมือนก็ปิดเกมตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับด้วย มันดูมันเล่นไม่ได้มันสู้ไม่ได้จริงๆเซเนกัลครึ่งหลังนาทีที่57ฟิลโฟเดนก็เปิดให้บูกาโยซาก้าน้องบีของเรายิงนะครับเป็นลูกที่3อังกฤษ3แล้วก็เซเนกัล0แล้วก็เป็นลูกที่3ของน้องบีด้วยนะก็ ถือว่าจบเกมไปก็ไม่มีอะไรแล้วหลังจากนั้น แจ็คกิลิตก็ลงมามาคัสแรชฟอร์ดก็ลงมาแทนบูโยซาก้าเก็บตัวแล้วนะฮะเมสันเมาส์ลงมาแทนจูดเบอร์ลิงแฮมอิลิกไดเออร์ลงมาแทนจอห์นสโตนแล้วก็เควินฟิลิปลงมาแทนจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับเราจะได้เห็น11ตัวจริงของอังกฤษแบบแท้จริงแล้วนะ เพราะฉะนั้นอังกฤษก็เข้าไปตามนัดพบกับ เลเบอร์ฝรั่งเศส ในรอบ8ทีมสุดท้ายโอ้โหต้องบอกเลยบอกว่า คู่นี้ น่าจะเป็นคู่หยุดโลกอีกคู่หนึ่งในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ใครชนะก็เข้ารอบรองเนาะ ถือว่า คู่นี้แหมมันเจอกันเร็วไหมก็ถามว่าด้วยสายนะ แล้วเมื่อถึงเวลานั้นนะครับเดี๋ยวมารอดูใกล้ๆนะมันก็ต้องรักใครชอบใครก็ต้องเชียร์กันเองแล้วกันละพอถึงจุดนั้นนะอังกฤษฝรั่งเศสนะก็โอ้โหมันสุดๆอ่ะเขาจะไปเจอกันในวัน ไหนดูให้ อังกฤษฝรั่งเศสจะไปเจอกันวันเสาร์หน้าเลย นะครับตอนตี 2นะรอบ8ทีมสุดท้ายใครชนะก็จะเข้ารอบรอง อีกฟากหนึ่งก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะรู้นะว่าจะมีใครมั่ง อีกวันพรุ่งนี้นะถึงจะรู้นะครับส่วน ตัวของ ฝรั่งเศสนะตอนนี้ มันดีที่มากๆคือนักเตะไม่มีอาการบาดเจ็บ นะครับอังกฤษก็ไม่มีนักเตะอาการบาดเจ็บเพราะนั้นโอ้โหคู่วัน เสาร์ ที่10ธันวานะ อังกฤษฝรั่งเศสนี่มันแน่นอนนะอีกคู่ก็เป็นเนเธอร์แลนด์แล้วก็อาร์เจนตินานะครับก็ ประมาณนี้ในเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลที่สนุกนะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความชื่อชั้นมันก็ทำให้ดูค่อนข้างห่างๆนะก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยเท่าไหร่แต่คืนนี้สิ <laughs> คืนนี้ครับผมรอบ16ทีมสุดท้าย ญี่ปุ่นโครเอเชียเอาแล้วซามูไรบลู นะครับหลังจาก ปราบทั้งเยอรมันปราบทั้งสเปนมาได้ มาถึงรอบ16ทีมสุดท้ายดูสิครับว่า พลังซามูไรบลูนะครับพลังการวิ่งสู้ฟัดการเล่นเป็นทีมสปิริตทีม จะหักด่านทีมโคตรเก๋าอย่างโครเอเชียที่นำโดยมูก้าโรดิตได้ไหมนะครับลูก้าโมดริชนะวันนี้ 4 ทุ่มนะครับที่ ญี่ปุ่นจะต้องเจอกับโครเอเชียและคู่ดึกตี 2ทีมจากเอเชียอีกทีมครับ สมขาวนะต้องสมขาวนักเตะพลังสมครับทีมชาติเกาหลีใต้จะพบกับเต็ง หนึ่ง นะเต็งหนึ่งทีมชาติบราซิลซึ่งตามข่าวบอกว่าเนย์มาร์กลับมาซ้อมได้แล้วนะไม่รู้ว่าแมตช์นี้จะได้ลงเลยหรือเปล่านะครับเพราะนั้นรอบ16ทีมสุดท้ายในค่ำคืนนี้กับดึกวันนี้ ถ้าใครเป็น แฟนคนเอเชียก็ต้องเชียร์ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เชียร์เกาหลีใต้คู่ญี่ปุ่นกับโครเอเชียเนี่ย ถือว่าสูสี โครเอเชียถ้าเผื่อเป็นช่วงย้อนกลับไปสัก 3-4 ปีก่อนเนี่ยญี่ปุ่นอาจจะสู้ไม่ได้แต่ชั่วโมงนี้ในเมื่อซามูไรบลูบุกมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วด้วยฟอร์มอย่างนี้ในขณะที่โครเอเชียผมก็ดูว่า บอลเหมือนกับว่ากำลัง down ลงไม่รู้นะความคิดเห็นผมนะครับ เผลอๆเกมนี้อาจจะมีอะไรที่คาดไม่ถึงนะส่วนคู่บราซิลกับเกาหลีใต้อ้าวเอาตรงๆเลย ถ้าบราซิลพลาด ถือว่าพลิกล็อกช็อกโลกเอาอย่างนี้ดีกว่านะพลิกล็อกช็อกโลกแน่นอนต้องดูซิว่าเกาหลีใต้จะมีอิทธิฤทธิ์ใช้แรงกิมจิเข้าสู้กับบราซิลได้หรือไม่นะครับผู้ชนะของ ญี่ปุ่นกับโครเอเชียและก็บราซิลเกาหลีใต้จะไปเจอกันในรอบ8ทีมสุดท้ายโอ้โห ก็มันมากๆแน่นอนฟุตบอลโลกที่กาตาร์เริ่มต้นแบบกร่อยๆด้วยบรรยากาศแบบกร่อยๆนะครับข่าวนู่นข่าวนี่ความไม่พร้อมความอะไร แต่ไปไปมาหลังจากจบรอบแรกนะปลายรอบแรกเริ่มสนุก นัด2นัด3ของแต่ละสายเริ่มสนุกครับพอมาถึงรอบ16ทีมสุดท้ายสนุกทุกคู่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว2คู่ในคืนนี้ก็มั่นใจอีกครับว่ามันแน่นอนนะพวกเราก็ต้อง รักษาสุขภาพกันนะครับแต่ช่วงนี้ดีหน่อยหัวค่ำได้มีโอกาสนอนนะ4 ทุ่มตื่นมาดู เสร็จจบเที่ยงคืน นอนอีกสักรอบหนึ่งเมื่อคืนนี้หลังจากจบคู่แรกครับฝรั่งเศสกับโปแลนด์เนี่ยผมก็จัดข้าวต้มปลาเค็มประกอบไปหน่อยนะเพิ่มพลังนะครับเพิ่มมาดูคู่หลังนะก็เดี๋ยววันนี้ตามอีก2คู่แล้วกันนะครับอ้าวฝากเรื่องของ Arsenal นิดนึงเมื่อวานนี้ช่วงค่ำที่มีการไลฟ์ส่งไปเรื่องของนักเตะที่เราควรได้มีอีกคนนึงครับ เป็นดีลที่เราลืมไปแล้ว เป็นดีลที่เราลืมไปแล้วจริงๆมีข่าวกับเรามาเยอะมากแต่ช่วงที่ผ่านมา ลืมเขาไปสนิทแต่เมื่อค่ำคืนของเมื่อวานนี้มีข่าวนี้เด้งขึ้นมาครับนั่นคือศูนย์หน้าของคริสตัลพาเลซครับ <laughs> วินเฟรดซาฮานะครับมีข่าวกับ Arsenal อีกรอบหนึ่งแล้ว เป็นนักเตะที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วยแล้วก็ เป็นลูกทีมของแพทริกเวอาร่าด้วยนะครับเพราะนั้นเอดูปัสการกับอาร์เตต้า ส่งสัญญาณไปทางคริสตัลพาเลซเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะ ซื้อตัว วินเฟรดซาฮาซึ่งตอนนี้สัญญาของวินเฟรดซาฮากับคริสตัลพาเลซเหลือประมาณ6เดือน เพราะฉะนั้นค่าฉีกสัญญามันจะอยู่ที่ประมาณ6ไม่เหลืออยู่ที่ประมาณ10ล้าน ซึ่ง ถามใจตัวผมเองหรือก็ถามใจตัวเพื่อนๆว่าถ้าได้วินเฟรดซาฮามาผมก็ตัวผมเองนะ ผมว่าเอานะครับ ไม่ต้องปรับตัวแล้วก็แหมด้วยการที่มีตัวจ่ายอย่างซาก้ามีตัวจ่ายจากโอเดนการ์ดมีตัวจ่ายแบบ กาเบรียลมาเตเนลลี่มีตัวจ่ายแบบกานิชาก้าโทมัสปาเต ผมว่าถ้าได้วินเฟรดซาฮามาแม่มันนะ เอาไหมเอาไหมเอาผมว่าเอาแหละ <laughs> นะครับก็เช้านี้ประมาณนี้ถือเป็นวันพักผ่อนกันวันพ่อแห่งชาตินะครับเราระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ กับในหลวงรัชกาลที่10นะครับก็ ผมก็เกิดมาในยุคของท่านนะแล้วก็ได้เห็นได้อะไรหลายอย่างก็วันนี้เช้ามาเนี่ยก็ได้มีโอกาส ทำบุญตักบาตร นะครับเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านก็ยังไงก็ยังอยู่ในใจของ คนไทยเสมอนะครับก็ถือวันนี้เป็นวันที่ดี ใครที่มีคุณพ่ออยู่นะครับวันนี้วันพ่อแห่งชาติดูแลท่านนะเราดูแลท่านทุกวันแหละแต่วันนี้ก็ถือเป็นวันพิเศษนะก็ดูแลท่าน ปฏิบัติท่านนะครับดูแลท่านอย่างดีวันนี้ไปไหนมาไหนก็พาไปทานข้าวหน่อยนะใครที่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปหาได้ยกหูหาหน่อยนะครับส่วนใครที่ไม่มีแล้วอย่างผมเนี่ยก็ไม่มีละคุณพ่อคุณแม่ไม่มีก็ได้แต่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วก็ระลึกถึงพระคุณของท่านนะยังไงพ่อแม่ก็เป็นที่หนึ่งในใจเราเสมอครับวันนี้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีความสุขกับครอบครัวนะหลายท่านวันนี้ถ้าทำงานก็ขอให้ทำงานแบบมีความสุขนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับTeeHuay Channel Arsenal Fan Club ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนน้อยๆ แอดมินน้อยๆของช่องนี้นะพบกัน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ ตัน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 